สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Bike Vibe ช่องที่รวมทุกเรื่องราวของมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่ รีวิวแบบจัดเต็มอัปเดตสเปคราคาจริง และความเคลื่อนไหวล่าสุดจากวงการสองล้อทั่วโลก ใครที่รักในความเร็วเสียงเครื่องยนต์และสไตล์ที่ไม่เหมือนใครคุณมาถูกที่แล้วครับ วันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับหนึ่งในเนคเก็ตไบค์ที่ได้รับความนิยมสูงที่สุดในคลาส 900 cc กับเจ้า Kawasaki Z900 รุ่นปี 2026 ที่กลับมาอีกครั้งพร้อมอัปเกรดแบบจัดเต็มทั้งดีไซน์ สมรรถนะและเทคโนโลยีบอกเลยว่าสายซิ่งต้องห้ามพลาดเด็ดขาดครับ Kawasaki Z900 2026 มาในดีไซน์สุกอมิอันเป็นเอกลักษณ์ที่ดูดุดันและล้ำสมัยมากยิ่งขึ้น ชุดแฟริงด้านหน้าปรับใหม่ให้เฉียบคมกว่าเดิม พร้อมไฟหน้า LED ดีไซน์ใหม่ที่ให้ความสว่างชัดเจนและลุคโฉบเฉี่ยว ไฟท้ายแบบ LED รูปตัว Z ก็ยังคงอยู่เพิ่มความสปอร์ตให้กับตัวรถอย่างลงตัว ถังน้ำมันถูกออกแบบให้กระชับรับกับท่านั่งและท่วงท่าการขับขี่ได้ดี เบาะนั่งแบบ 2 ตอนแยกชัดเจนให้ความสบายทั้งผู้ขับและผู้ซ้อน เฟรมของ Z900 2026 ยังคงใช้แบบเหล็กถักน้ำหนักเบา Trellis Frame ที่แข็งแรงและคงความนิ่งได้ดีในความเร็วสูง ตัวรถมีน้ำหนักเพียงประมาณ 212 กิโลกรัมทำให้ควบคุมง่ายแม้เป็นรถขนาดใหญ่ เครื่องยนต์ของ Kawasaki Z900 2026 ยังใช้แบบ 4 สูบเรียง DOHC ขนาด 948 ซีซี ระบายความร้อนด้วยน้ำให้กำลังสูงสุดที่ประมาณ 125 แรงม้าที่ 9,500 รอบต่อนาที และแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 98.6 นิวตันเมตรที่ 7,700 รอบต่อนาที การตอบสนองของเครื่องยนต์ถือว่าเร็วและแรงตามสไตล์ของ Kawasaki ให้เสียงเครื่องที่ดุดันและเร้าใจมากการส่งกำลังยังคงใช้เกียร์ 6 สปีดพร้อมระบบ slipper clutch ที่ช่วยให้การเปลี่ยนเกียร์นุ่มนวลขึ้น และลดแรงกระชากล้อหลังเมื่อ change เกียร์ ระบบกันสะเทือนด้านหน้าเป็นแบบหัวกลับ Upside Down ขนาด 41 มิลลิเมตร จาก KYB ปรับระดับ Preload และ Rebound ได้ ส่วนด้านหลังใช้โช้คเดี่ยวพร้อมกระเดื่องทดแรง Horizontal Back Link ปรับ Preload และ Rebound ได้เช่นกัน ระบบเบรกจัดเต็มด้วยดิสเบรกหน้าคู่ขนาด 300 มิลลิเมตร พร้อมคาลิเปอร์แบบ Radial Mount 4 pot จาก Nissin และเบรกหลังแบบดิสเดี่ยวขนาด 250 มิลลิเมตร ทำงานร่วมกับระบบ ABS หน้าหลังจาก Bosch อย่างมีประสิทธิภาพด้านเทคโนโลยีถือเป็นอีกจุดที่อัปเกรดขึ้นอย่างชัดเจนกับหน้าจอ TFT ขนาด 4.3 นิ้วที่สามารถเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนผ่านแอป Kawasaki Radiology ได้รองรับการแจ้งเตือนโทรศัพท์แสดงสถานะของรถและตั้งค่าฟีเจอร์ต่างๆได้สะดวกตัวรถยังมาพร้อม Riding Mode ให้เลือกถึง 4 โหมดได้แก่ Sport Road Rain และ Rider ปรับเองได้นอกจากนี้ยังมี Traction Control ปรับได้ 3 ระดับ Quick Shifter แบบ 2 ทาง Up Down ซึ่งเป็นอุปกรณ์มาตรฐานในรุ่นนี้ Cruise Control ระบบไฟ Daytime Running Light และระบบควบคุมการทรงตัว IMU Base จาก Bosch ทำให้การควบคุมรถมั่นใจมากขึ้นทั้งในทางตรงและทางโค้ง Kawasaki Z900 2026 มีให้เลือกทั้งหมด 3 สีได้แก่สีดำ Metallic Spark Black สีเขียว Lime Green Ebony และสีเทา Pearl Robotic White Metallic Matte Graphene Steel Grey ที่ทุกสีดูสปอร์ตและหรูหราในแบบฉบับของ Z Series ส่วนราคาค่าตัวในไทยสำหรับปี 2026 คาดการณ์ว่าจะอยู่ที่ประมาณ 439,000 บาท ซึ่งยังถือว่าเป็นราคาที่คุ้มค่ามากเมื่อเทียบกับสเปคและเทคโนโลยีที่ได้สำหรับรถเนคเก็ตไบค์ในคลาสนี้ Kawasaki Z900 ถือเป็นรุ่นที่ขายดีต่อเนื่องทุกปีและในรุ่น 2026 นี้ก็ยังไม่ทำให้ผิดหวังทั้งรูปลักษณ์ที่ล้ำสมัยฟีเจอร์ที่จัดเต็มการควบคุมที่ง่าย แม้เป็นรอเรือถอถุง 900 ซีซี และเครื่องยนต์ที่แรงดุสมชื่อใครที่กำลังมองหาเนคเก็ตไบค์ที่ใช้งานได้ทั้งในเมือง ขับขี่ทางไกลก็สบายหรือจะเอาไปซิ่งในโค้งก็มั่นใจ เจ้า Z900 คันนี้ตอบโจทย์ได้ครบทุกด้านอย่างแท้จริงครับอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม bikevibe เพื่อไม่พลาดรีวิวรถใหม่ๆจากทั่วโลกก่อนใครครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ